แล้วก็ทำให้ความเย็นที่เย็นอยู่แล้วนะคะ เย็นหนักเข้าไปอีกเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ <laughs> หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะการจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่มีแสงนะคะ เดินกันต่อค่ะทุกคนจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่มีแสงนะคะ เดินกันต่อค่ะทุกคนอยู่บนพื้นถนนเนี่ยค่ะ กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ วันนี้พี่สุก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะอีกนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำฝนหรือน้ำค้างนะคะ ที่มาเกาะอยู่บนยอดหญ้าจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่มีแสงนะคะ เดินกันต่อค่ะทุกคนรั้วไฟฟ้าของเจ้าของที่เขานะคะ ก็กลายเป็นไอ้นี่ไปหมดแล้วนะคะ กลายเป็นสีขาวไปหมดแล้วนะคะ เย็นจริงๆนี่แล้วก็เดี๋ยวก็ฝนมาล้างหิมะ เป็นธรรมชาติอะต้นไม้ก็ผมหงอกกันไปเยอะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ต้นไม้ผมหงอก เพราะว่า น่าจะเป็นละอองฝนมานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ทำให้ความเย็นที่เย็นอยู่แล้วนะคะ เย็นหนักเข้าไปอีกไม่มีเมฆนะคะ แต่ว่าเป็นสีหม่นๆอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สภาพก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะที่นาเลยใช่ไหม นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดรั้วไฟฟ้าของเจ้าของที่เขานะคะ ก็กลายเป็นไอ้นี่ไปหมดแล้วนะคะ กลายเป็นสีขาวไปหมดแล้วนะคะ เย็นจริงๆนี่จะแข็งเป็นไอ้นี่ไปแล้วลานสเก็ตไปแล้วละมั้ง <laughs> อยู่บนพื้นถนนเนี่ยค่ะ กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ วันนี้พี่สุก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะอีกนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำฝนหรือน้ำค้างนะคะ ที่มาเกาะอยู่บนยอดหญ้าเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งรั้วตรงนี้นะคะ เป็น จริงๆนะคะ แต่ว่าไม่มีแสงนะคะ เดินกันต่อค่ะทุกคนอีกนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำฝนหรือน้ำค้างนะคะ ที่มาเกาะอยู่บนยอดหญ้าหิมะนะคะ เมื่อคืนเนี่ยค่ะ ตกค่ะ ตกมาผสมโรงกันกับความเย็นนะคะ เย็นหนักเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนค่ะค่ะ โอ้ธรรมชาติที่นาเลยใช่ไหม นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดสุดค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ออกมาเดินค่ะ วันนี้เย็นกว่าเมื่อวานค่ะทุกคนค่ะ คิดว่าคงจะไม่มีหิมะแล้วนะคะ แต่ที่ไหนได้ <laughs> กลับมาตกอีก ตกไปให้ถึงว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันเย็นขนาดนี้นะหิมะนะคะ เมื่อคืนเนี่ยค่ะ ตกค่ะ ตกมาผสมโรงกันกับความเย็นนะคะ เย็นหนักเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนคะค่ะ โอ้ธรรมชาติที่เย็นมากอะทุกคนค่ะ ก็เย็นปกตินี่แหละค่ะ แต่แบบว่า ปกติแล้วมันละลายไปหมดแล้วเนาะหิมะมันกลับมาเย็นรั้วไฟฟ้าของเจ้าของที่เขานะคะ ก็กลายเป็นไอ้นี่ไปหมดแล้วนะคะ กลายเป็นสีขาวไปหมดแล้วนะคะ เย็นจริงๆนี่เป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งรั้วตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะกันอีกรอบหนึ่งมันก็เลยขาวไป ทั่ว ดู ขาวจริงๆเลยขาวเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะไม่มีเมฆนะคะ แต่ว่าเป็นสีหม่นๆอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสภาพก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เยอะด้วย เดินชมธรรมชาติกันดีกว่าค่ะ ทุกคนค่ะมาออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวจะย่องไปดูตรงที่บ่อสิ เย็นจริงๆเลยวันนี้ เย็นจนดอกหญ้ากลายเป็นดอกหิมะ เย็นสุดอีกนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำฝนหรือน้ำค้างนะคะ ที่มาเกาะอยู่บนยอดหญ้าเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะกันอีกนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำฝนหรือน้ำค้างนะคะ ที่มาเกาะอยู่บนยอดหญ้าอีกรอบหนึ่งมันก็เลยขาวไป ทั่ว ดู ขาวจริงๆเลย ขาวเยอะด้วย เดินชมธรรมชาติกันดีกว่าค่ะ ทุกคนค่ะ มาออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวจะย่องไปดูตรงที่บ่อสิรั้วไฟฟ้าของเจ้าของที่เขานะคะ ก็กลายเป็นไอ้นี่ไปหมดแล้วนะคะ กลายเป็นสีขาวไปหมดแล้วนะคะ เย็นจริงๆนี่น้ำในบ่อนะต้องเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ แล้วไม่มีแดดด้วยนะคะ แล้วดู <laughs> ต้นหญ้านะคะเขาแห้งนะคะ แล้วก็ ความเย็นเขาโปรยลงมานะคะ น่าจะเป็นที่เย็นมากทุกคนค่ะ ก็เย็นปกตินี่แหละค่ะ แต่แบบว่า ปกติแล้วมันละลายไปหมดแล้วเนาะหิมะมันกลับมาเย็นอีกนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำฝนหรือน้ำค้างนะคะ ที่มาเกาะอยู่บนยอดหญ้า เพราะว่า น่าจะเป็นละอองฝนมานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ทำให้ความเย็นที่เย็นอยู่แล้วนะคะ เย็นหนักเข้าไปให้เป็นแบบนี้นะคะ ขมุกขมัวค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเดินเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อน้ำว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่มีเมฆนะคะ แต่ว่าเป็นสีหม่นๆอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สภาพก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ จริงๆนะคะ แต่ว่าไม่มีแสงนะคะ เดินกันต่อค่ะ ทุกคน น้ำในบ่อนะต้องเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ มาอีกแล้ว เกาะพื้นน้ำแข็งนะคะ ทุกคนค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นต้นไม้ฝั่งนู้นนะคะ ที่เป็นดำๆนั่นนะคะ คือเขาเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะกลายเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะการรั้วไฟฟ้าของเจ้าของที่เขานะคะ ก็กลายเป็นไอ้นี่ไปหมดแล้วนะคะ กลายเป็นสีขาวไปหมดแล้วนะคะ เย็นจริงๆ นี่เป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะการค่ะ คิดว่าคงจะ ไม่มีหิมะแล้วนะคะ แต่ที่ไหนได้ <laughs> กลับมาตกอีก ตกไปให้ถึงมีนาเลยใช่ไหม นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดค่ะ คิดว่าคงจะ ไม่มีหิมะแล้วนะคะ แต่ที่ไหนได้ <laughs> กลับมาตกอีก ตกไปให้ถึงน้ำในบ่อนะต้องเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ เป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งรั้วตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ หัวเขานะคะ ยอดไม้ หัว พูดผิดค่ะ ยอดไม้นะคะ ทุกยอดไม้เลยนะคะ กลายเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งรั้วตรงนี้นะคะ เป็น อีกรอบหนึ่ง มันก็เลยขาวไป ทั่ว ดู ขาวจริงๆเลย ขาวมาอีกแล้ว เกาะพื้นน้ำแข็งนะคะ ทุกคนค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นต้นไม้ฝั่งนู้นนะคะ ที่เป็นดำๆนั่นนะคะ คือสุดค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ออกมาเดินค่ะ วันนี้เย็นกว่าเมื่อวานค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็ฝนมาล้างหิมะ เป็นธรรมชาติอะ ต้นไม้ก็ผมหงอกกันไปเยอะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ต้นไม้ผมหงอก น้ำในบ่อนะต้องเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ อีกนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำฝนหรือน้ำค้างนะคะ ที่มาเกาะอยู่บนยอดหญ้า จะแข็งเป็นไอ้นี่ไปแล้ว ลานสเก็ตไปแล้วละมั้ง <laughs> รั้วไฟฟ้าของเจ้าของที่เขานะคะ ก็กลายเป็นไอ้นี่ไปหมดแล้วนะคะ กลายเป็นสีขาวไปหมดแล้วนะคะ เย็นจริงๆ